อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในธรรมะทุกท่าน ศึกษา พระอภิธรรม ตามหลักสูตรอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย หลักสูตรวิปัสสนากรรมฐาน ในคัมภีร์วิปัสสนากรรมฐาน แสดงหมวดธรรม6หมวดคือ 1. วิสุทธิ 7 ว่าด้วยความบริสุทธิ์ หมดจด ตามลำดับของศีลสมาธิปัญญา หมวดที่2ลักษณะ3หรือที่คุ้นเคยในคำว่าไตรลักษณ์ หมวดที่3อนุปัสสนา3เป็นปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์เนืองๆ หมวดที่4วิปัสสนาญาณ10หรือถ้าจะแสดงให้ละเอียดครบถ้วนคือญาณ16ระดับของปัญญาที่เป็นภาวนามยปัญญา รู้เห็นประจักษ์ ตามลำดับขั้น จนถึงโลกุตระ หมวดที่5วิโมกข์3หมายถึงความหลุดพ้นจากกิเลสอันเป็นโลกุตระ หมวดที่6วิโมกขมุข3หมายถึงประตู เป็นปัญญาที่ใกล้ต่อความหลุดพ้น หรือจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นอนุปัสสนา เป็นวิปัสสนาก็ได้ ในธรรมทั้ง6หมวดนี้ หมวดที่1วิสุทธิ 7ความบริสุทธิ์หมดจด จากกิเลส7ระดับคือ 1. ศีลวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของศีล 2. จิตตวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของจิต 3. ทิฏฐิวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของความเห็น 4. กังขาวิตรณวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ ของญาณ ที่ข้ามพ้นความสงสัย 5. มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของญาณในการเห็นว่าเป็นมัคคะ คือหนทาง หรืออมัคคะ ไม่ใช่หนทาง 6. ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของญาณ ในการดำเนินไปสู่มัคคะปฏิปทาโดยส่วนเดียว 7. ญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ในการเห็นแจ้ง หมายถึงเห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ ด้วยมรรคญาณอันเป็นโลกุตระ ตามที่ทรงแสดงโดยลำดับว่า ศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิสมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญาเหล่านี้ หรือ ตามการปฏิบัติว่า ผู้ปฏิบัติธรรม กระทำศีลให้บริสุทธิ์ก่อน หมายถึงศีลอันเป็นมโนกัป ซึ่งเมื่อศีลบริสุทธิ์ดีแล้ว จิตตสมาธิความสงบความตั้งมั่นแห่งจิตจะเกิดขึ้น อันเป็นผล กระทำจิตให้บริสุทธิ์หมดจด จากนิวรณ์ จากกิเลสแล้ว อาศัยจิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว ยกจิตขึ้น พ้นทุกข์ จะเห็นด้วยปัญญาว่าขันธ์ห้าปราศจากอัตตะ ผู้ปฏิบัติจิตมั่นอยู่กับวิปัสสนาภูมิคือใจไม่หวั่นไหว ต่อขันธ์ห้า จะเข้าถึงพระธรรมเห็นพระธรรมหมดความสงสัยในสัมมาปฏิปทานิโรธวาระ หรือกล่าวโดยสภาวะคือทิฏฐิวิสุทธิ เห็นทุกข์เห็นสมุทัย กังขาวิตรณวิสุทธิเห็นนิโรธเห็นมรรค มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ปัญญาเห็นแจ้งเห็นความเกิดดับ เห็นความเปลี่ยนแปลง ของอุปาทานขันธ์ห้า และคนด้วยกุศล ได้คุณวิเศษคือมีโอภาสแสงสว่าง เกิดปีติความอิ่มใจเป็นต้น เมื่อใดตัดสินได้ว่า วิปัสสนาเป็นมรรค อุปกิเลสมิใช่มรรค เมื่อนั้นชื่อว่าเข้าถึงมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ต่อแต่นั้น วิปัสสนาญาณอันแก่กล้าจะดำเนินไปสู่มัคคะปฏิปทาโดยส่วนเดียวเรียก ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ วิปัสสนาญาณที่แก่กล้าแล้วนั้นจะเป็นเหตุแห่งโลกุตระ อริยมรรคเรียกญาณทัศนวิสุทธิ อริยผลก็เรียกสอดคล้องกันไปว่าเป็นญาณทัศนวิสุทธิโดยอนุโลม ต่อเนื่องกันไปด้วย ลักษณะสามไตรลักษณ์คือ อนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยง ทุกขลักษณะ ลักษณะที่เป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ อนัตตลักษณะ ลักษณะที่เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ปรากฏแก่ใจ เป็น อารมณะของ อนุปัสสนาสาม ปัญญาที่เห็นเนืองๆคือ อนิจจานุปัสสนา ปัญญาเห็นเนืองๆต่อ อนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เหล่านั้น ทุกขานุปัสสนา ปัญญาเห็นเนืองๆซึ่งทุกขลักษณะ อนัตตานุปัสสนา ปัญญาเห็นเนืองๆซึ่งอนัตตลักษณะ วิปัสสนาญาณ10หรือตามที่กล่าวว่าแสดงครบถ้วน เป็นญาณ16คือ 1. นามรูปปริเฉทญาณ ปัญญาเห็นประจักษ์ในนามรูปอันปราศจากอัตตะ 2. ปัจจยปริขญาณ ปัญญาเห็นเหตุปัจจัยว่าแต่ก่อนเป็นมิจฉาปฏิปทาปัจจุบันเป็นสัมมาปฏิปทานิโรธวาระ เห็นความดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปด 3. สัมมสนญาณ ปัญญาเห็นไตรลักษณ์ครั้งแรก 4. อุทยัพพยญาณ ไตรลักษณ์ปรากฏชัดคือความเกิดเป็นอย่างหนึ่งความดับเป็นอีกอย่างหนึ่ง 5. ภังคญาณ ปัญญาน้อมไปในความดับ 6. พยญาณ รูปนามจึงปรากฏเป็นภัยที่น่ากลัว 7. อาทินวญาณ เห็นโทษ 8. นิพพิทาญาณ เกิดความเบื่อหน่าย 9. มุญจิตุกัมมจตาญาณ อยากหนีไปให้พ้น 10. ปฏิสังขาญาณ กำหนดพิจารณา ไตรลักษณ์ของรูปนามอย่างกว้างขวาง 11. สังขารุเปกขาญาณ วางเฉยต่อรูปนาม 12. อนุโลมญาณ เห็นสอดคล้องกับอริยสัจสี่ 13. โคตรภูญาณ ข้ามจากความเป็นปุถุชน 14. มัคคญาณ เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ ประหารกิเลสเป็นสมุจเฉทะเด็ดขาด 15. ผลญาณ เข้าถึงปฏิปัสสธิ ปฏิสัมภนะ สงบจากกิเลสที่อริยมรรคนั้นประหารได้แล้ว 16. ปัจเจเวคขณะญาณ ปัญญาย้อนพิจารณา ถึงมรรคผลนิพพาน ที่ตนประสบมา รวมถึงย้อนพิจารณาถึงกิเลสที่ละและกิเลสที่เหลือ ในขันธสันดานของตน ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมวดที่ 5 วิโมกข์ 3 วิโมกข์หมายถึงความหลุดพ้น หมายถึงมรรคผลนิพพาน 3 คือ สุญญตวิโมกข์ อนิมิตวิโมกข์ อัปปานิหิตวิโมกข์ อริยมรรค ที่หลุดพ้น ด้วยปัญญาที่เห็นอนัตตลักษณะมาแต่กาลก่อน ชื่อว่าสุญญตวิโมกข์ อริยมรรคที่หลุดพ้น จากการที่ปัญญาเห็น ในอนิจจลักษณะมาแต่กาลก่อน ชื่ออนิมิตตวิโมกข์ อัปปนิหิตวิโมกข์หมายถึงอริยมรรค ที่ปัญญาเห็นทุกขลักษณะมาแต่กาลก่อน เมื่อถึงอริยมรรคแล้วได้ชื่อว่า อัปปนิหิตวิโมกข์ แม้อริยผล ก็ได้ชื่อวิโมกข์เหล่านี้ตามอริยมรรค และรวมถึงแม้พระนิพพาน ก็ได้ชื่อว่าสุญญตนิพพานอนิมิตตนิพพานและอัปปานิหิต นิพพาน ตามวิโมกข์เหล่านั้น ตามวิปัสสนาญาณอันเป็นเบื้องต้นเหล่านั้นด้วย หมวดที่6วิโมกขมุขประตูสู่ความหลุดพ้นหมายถึงวิปัสสนาญาณแก่กล้า แต่กาลก่อนเรียกว่าอนิจจานุปัสสนา ปัญญาเห็นเนืองๆ โดยความไม่เที่ยง เรียกอนิจจานุปัสสนาตามลำดับ จนถึงสังขารุเปกขาญาณก็ได้ หรือวิปัสสนาญาณเบื้องสูงคือสังขารุเปกขาญาณและอนุโลมญาณ อันเป็นวิปัสสนาญาณที่เป็นยอด เรียกอนิมิตตานุปัสสนาก็ได้ คือเห็นเนืองๆต่อสังขารทั้งหลายที่ไม่มีนิมิตว่าเที่ยงว่ายั่งยืน วิปัสสนาญาณเบื้องต้น ได้ชื่อว่า ทุกขานุปัสสนา ได้ชื่อทุกขานุปัสสนาตลอด จนจรดขอบเขตของอริยมรรคก็ได้ หรือเบื้องปลายเปลี่ยนชื่อเป็นอัปปนิหิตานุปัสสนา เห็นเนืองๆต่อทุกขลักษณะ ปัญญาจึงพ้นจากตัณหาปณิธิไม่มีเครื่องร้อยรัด สุญญตานุปัสสนา แต่กาลก่อนเรียกอนัตตานุปัสสนา จะเรียกตามลำดับ จนจรดขอบเขตของอริยมรรคก็ได้ หรือเปลี่ยนชื่อเป็น สุญญตานุปัสสนา ปัญญาเห็นเนืองๆ โดยความเป็นของศูนย์ศูนย์จากสัตว์บุคคลตัวตน นี้คือธรรม6หมวดในวิปัสสนากรรมฐาน ตามหลักสูตรอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย เรียงโดยสภาวะอย่างนี้ว่า ผู้ปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นตั้งตนอยู่ในศีลก่อน คืออธิศีลสี่ ซึ่งแสดงไปแล้วในวิสุทธิ 7 นักปฏิบัติเจริญศีลด้วยใจคืออินทรีย์สังวรและชาคริยานุโยค จากการที่รักษาศีลทางกายทางวาจาในเบื้องต้นมาแล้ว คือเป็นผู้สำรวมจิตเป็นผู้รักษาจิต ถ้ากระทำดีพอแล้วจิตจะสงบ เจริญสติดีพอแล้วจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ยกจิตจากสมาธิแล้วจะหลุดพ้นเป็นญาณทัศนะพ้นทุกข์และดับสมุทัย จิตมั่นอยู่กับความพ้นทุกข์จะเห็นพระธรรม หมดความสงสัยในพระธรรมเรียกกังขาวิตรณวิสุทธิ ต่อแต่นั้น ปัญญาเห็นใน ไตรลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งคือ บุคคลบางคนเห็นอนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวน บางคนเห็นทุกขลักษณะ ลักษณะที่เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ บางคนเห็นอนัตตลักษณะ ลักษณะที่เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เรียกอีกหมวดหนึ่งว่าเป็นอนุปัสสนาสามคือ ขณะที่เห็นอนิจจลักษณะ ปัญญานั้นจะเรียกมัคคามัคคะญาณทัศนะก็ได้เรียกอนิจจานุปัสสนาก็ได้ ขณะเห็นทุกขลักษณะเรียกทุกขานุปัสสนาก็ได้ ขณะเห็นอนัตตลักษณะเรียกอนัตตานุปัสสนาก็ได้การเห็นไตรลักษณ์ครั้งแรก เป็นสัมมสนญาณ เห็นสืบต่อเป็นอุทยัพพยญาณ ปัญญาข้ามพ้นจากอุปกิเลสแล้ว เป็นพลวะอุทยัพพยญาณ เป็นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ มีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ เรียกต่อเนื่องโดยความเป็น อนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาหรือแม้เรียกว่าอนิมิตานุปัสสนา อัปปานิหิตานุปัสสนา สุญญตานุปัสสนาก็ได้ ตามลำดับวิปัสสนาญาณที่เปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นคือ ภังคญาณ เห็นความดับ พยญาณ เห็นนามรูปโดยความเป็นภัย อาทินวญาณเห็นโทษนิพพิทาญาณเบื่อหน่าย มุญจิตุกัมมยตาญาณอยากหนีให้พ้น ปฏิสังขาญาณย้อนพิจารณาไตรลักษณ์ อย่างกว้างขวาง สังขารุเปกขาญาณวางเฉยต่อรูปนาม อนุโลมญาณขึ้นสู่มรรควิถี เห็นไตรลักษณ์สอดคล้องกับอริยสัจสี่ ใกล้พ้นทุกข์ ต่อแต่นั้นเป็นโคตรภูญาณ หน่วงเอานิพพาน ที่เป็นอนิมิตะ ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ที่เป็นอัปปนิหิตะ ไม่มีตัณหาปณิธิเครื่องร้อยรัด ที่เป็นสุญญตะ ศูนย์จากตัวตนเป็นอารมณ์ อริยมรรคประหารกิเลส อริยผลสงบจากกิเลส อริยมรรคนั้น เรียกอนิมิตตวิโมกข์ เรียกอัปปนิหิตวิโมกข์เรียกสุญญตวิโมกข์ ตามเส้นทางของอนุปัสสนาสาม ตามเส้นทางของวิโมกขมุขสาม สอดคล้องกับ การเห็นไตรลักษณ์ และแม้พระนิพพาน สามอย่าง ชื่อก็สอดคล้องกับไตรลักษณ์ ที่ผู้ปฏิบัตินั้นเห็นสืบเนื่องกันมา บุคคลบางคนได้ฟังการปฏิบัติในหมวดวิสุทธิ 7ถ้ารู้แจ่มแจ้งก็หลุดพ้นได้ บุคคลบางคนได้ฟังหมวดญาณ16หมายถึงผู้มีปัญญา เฉพาะขณะวิปัสสนาญาณเกิดขึ้น มีหมวดธรรมคือไตรลักษณ์ อนุปัสสนาและวิโมกขมุข ประชุมรวมกันสอดคล้องกัน ความหลุดพ้นเป็นมรรคญาณผลญาณปัจเจเวคขณะญาณ เป็นเฉพาะโดยตรงของวิโมกข์สาม และตรงกับญาณ ทัศนวิสุทธิ สภาวะเหล่านี้ เป็นศีลขันธ์เป็นสมาธิขันธ์เป็นปัญญาขันธ์สอดคล้องกัน ที่ผู้ปฏิบัติธรรมพึงศึกษาให้ละเอียดเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ให้ตรงกับพระพุทธพจน์ จะมีความเจริญในธรรมวินัยนี้ได้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ